สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae ค่ะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะ โอเค ชาวราศีกันย์นะคะ ในปีนี้นะ ยังติดไพ่แห่งการรอคอย แปลว่าอะไร ชาวราศีกันย์หลายท่านหลายคนนึกว่าน่าจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ อืม ซึ่งนะคะ ไพ่ก็จะไปเด่นนะ หนึ่ง อาจจะรอคอยเรื่องของการเงินนะคะ รอคอยในเรื่องของ เขาเรียกว่าหนทางของการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะ จริงๆชาวราศีกันย์ในปีนี้นะคะ จริงๆคุณเด่นเรื่องของทางเลือกมากๆนะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างสิ่งเก่าสิ่งใหม่นะคะ อาจจะต้องนะคะ มีความวุ่นวาย มีปัญหาเกิดขึ้นหลายเรื่องหลายอย่างเลย แต่ว่าคุณมีทั้งไพ่ The Sun The Star มาเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณเด่นมากๆนะคะ ที่ว่านะ คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ในปีนี้ได้เลย รายได้ผลตอบแทนที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ว่ายังติดไพ่รอนะ รอราย รอสถานการณ์ที่มันนิ่ง ถ้าคุณยังรู้สึกว่าตัวคุณยังมีความวุ่นวายนะคะ ยังมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ รอการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ซึ่งเมื่อคุณผ่านเรื่องเหล่านั้นไปแล้วนะคะ นะ เมื่อคุณมีสติ เมื่อคุณมีปัญญา เมื่อคุณมีความสงบสุขในชีวิตเกิดขึ้นนะ เมื่อสถานการณ์ต่างๆ คุณรู้สึกแบบนั้นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะเขาเรียกว่ามันกำลังจะไปสู่ความปังหรือความสำเร็จนั่นเองนะคะ หรืออีกทางนึงก็หมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะต้องพยายามเหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่ามีสตินะในการแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องต่างๆในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะ เมื่อคุณจัดการได้แล้วอ่ะ เรื่องการงานที่มัน อ่า โดดเด่นมากๆนะ เรื่องความสำเร็จ เรื่องรายได้ที่ดีมันจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ในเบื้องต้นเนาะ ไพ่บอกว่าคุณต้องจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่ารอเวลาที่มัน อ่า ใช่สำหรับคุณจริงๆ เวลาที่มันพร้อมสำหรับคุณจริงๆนะ แล้วมันจะดีมากๆสำหรับเรื่องของการงานนะ จริงๆเขาบอกว่าสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงปีนี้เนาะ พยายามระวังนิดนึงอ่ะ อาจจะยังไม่เหมาะกับการจับงานหลายๆอย่างหลายๆธุรกิจพร้อมๆกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเริ่มจากทำทีละเรื่องทีละอย่าง คือคุณต้องเลือก อย่างที่กุ้งบอก ไพ่บอกว่าคุณต้องเลือก คุณจะทำสิ่งเดิม คุณจะทำสิ่งใหม่ คุณจะทำอะไร คุณต้องชัดเจน แล้วคุณต้องเลือกนะคะ การทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน มันมากับปัญหา และมันมากับความเสียหายด้วย นะการทำหลายสิ่งพร้อมๆกันโดยที่คุณยังไม่พร้อมจริงๆมันจะทำให้คุณเกิดความผิดพลาดและความเสียหายเสียหายหนึ่งเสียหายในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจสองเสียหายในลักษณะที่คุณอาจจะมีปัญหากับคนอื่นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณพร้อมจริงๆนะคุณเห็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วความสำเร็จนะคะและเงินจะจะมาจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้แน่นอนนะคะเพียงแต่อย่างที่ไพ่แนะนำเนาะคุณพยายามจัดการทุกเรื่องทุกอย่างและชัดเจนนะและความปังจะบังเกิดนะคะสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ ภาพการเงินนะชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะในปีนี้นะระวังปัญหาที่มาจากคนอื่นด้วยที่ต้องทำให้เราหมุนเงินมากไปอีกเยอะไปอีกด้วยนะคะแต่ว่านะ อีกเรื่องนึงเลยนะที่เด่นๆคือคุณมี plan ที่จะใช้เงินก็ค่อนข้างมากนะสามสิ่งสองสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณต้องหมุนหมุนเงินค่อนข้างเยอะนะคะแต่อย่างที่บอกว่าปีนี้คุณปังทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณจะทำธุรกรรมทางการเงินอะไรคุณจะสำเร็จคุณทำงานนะคะอะไรในปีนี้คุณก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีให้ได้เพียงแต่ว่าบนความที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้ดีคุณเห็นกำไรคุณเห็นผลตอบแทนที่ดีแล้วคุณก็ต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเนาะเอ่อยังคงต้องอยู่ความไม่ประมาทอยู่บนความระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะอ่ะเพราะมันยังเหมือนกับว่ายังเป็นเงินหมุนน่ะเพราะฉะนั้นนะคุณต้องหมุนเงินดีๆนะอย่างคุณเห็นว่าเอ้ยรายได้เข้ามามากเราก็ใช้มากแล้วมันก็อาจจะทำให้คุณประมาทใช้เงินเกินตัวเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะโอเคค่ะเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีกัน พวกปีนี้นะคุณเซนแรงเรื่องโชคมากๆเลยคุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะจากเซนส์สัญชาตญาณของคุณนั่นแหละหนึ่ง สองคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากคนไกลมากๆด้วยนะคนไกลคนที่คุณติดต่อสื่อสารด้วยอยู่ระยะทางไกลกันอะไรกันเขาอาจจะให้โชคให้ ให้โชคกับคุณได้หนึ่งนะคะหรือว่าสองนะอาจจะหมายถึงคุณใช้ตัวเลขนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะอะไรลักษณะประมาณนี้ก็จะเด่นเหมือนกันนะโอเคค่ะสำหรับนะคะเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนโสดนะใครที่อยู่โสดๆเหงาๆนะคะมาหมดเลยนะจะคนเก่าคนใหม่นะคะแต่คนเก่าคนเก่าแอบเหนื่อย <laughs> คนการกลับมาของคนเก่ายังเหนื่อยและความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะพัฒนาไปไหนสักเท่าไหร่นะแต่คนใหม่เด่นมากเด่นมากคือเขาดูโดดเด่นมากๆนะดูดีนะคะดูโดดเด่นแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจมากๆด้วยนะคะ ลักษณะนะของคนที่โดดเด่นมากๆที่จะเข้ามาเนี่ย คือคนนี้คือค่อนข้างมีฐานะดีมากเลยนะคะ เขาเป็นคนธาตุน้ำ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ อาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะแบบมีทรัพย์สินค่อนข้างมากอยู่แล้วก็ได้ แต่บอกเลยว่าฐานะคือดี หน้าตาก็ดีนะคะ อยู่ในสังคมที่ดีด้วยนะ แล้วก็ดูจิตใจดี แล้วก็ดูโดดเด่นมากๆด้วย คนนี้เด่นมากๆเลยนะ ที่จะเข้ามาในปีนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ แต่ว่าดวงของคุณน่ะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่แบบต่างวัยเยอะนิดนึง มันเป็นเรื่องของความต่างอ่ะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้อายุห่างกันเยอะเนี่ย ก็คือระยะทางอยู่ค่อนข้างไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คนต่างจังหวัด หรือคนที่เขาไม่ได้อยู่พื้นที่ใกล้ๆกับคุณก็ได้ เป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องระยะทางหรือเรื่องความต่างตรงนี้ค่อนข้างจะ กระทบกับความรู้สึกนะของคุณหรือเขาอยู่เหมือนกัน หรือเป็นสิ่งที่ทำให้ค่อนข้างจะกังวลใจมากอยู่เหมือนกัน เป็นปัญหานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามจัดการกับปัญหาตรงนี้นิดนึงก็น่าจะโอเคได้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับความรักเนาะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว คนมีคู่แล้วเขาบอกว่าโดนในช่วงปีนี้นะคะ พยายามใจเย็นๆนิดนึงอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องปัญหาอะไรวุ่นวายต่างๆนานาเข้ามาเยอะ พยายามใจเย็น พยายามเข้าใจนะคะ กันให้มากๆนะ มันก็จะทำให้คุณสองคนประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์กันได้ค่อนข้างดีนะคะ อ่า พยายามช่วยเหลือกัน support กันอยู่เคียงคู่กัน สิ่งที่ต้องระวังมากถึงมากที่สุดเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องคำพูดแล้วนะ เราเป็นคนที่พูดอะไรตรงเกินไปหรือเปล่านะ บางครั้งบางทีเราอาจจะพูดอะไรที่ ที่ไม่น่ารักหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือระวังเรื่องของคำพูดนิดหนึ่ง เงียบมากขึ้นก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยคำพูดของเรามัน มันควบคุมไม่ได้ อารมณ์มาคำพูดก็มาอย่างเงี้ย พยายามที่จะเงียบหรือเดินหนี น่าจะช่วยลดความวุ่นวายหรือปัญหานะคะ สำหรับคุณกับคนรักได้มากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูสุขภาพกันเนาะ สุขภาพของชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันในปีนี้เขาบอกว่าคุณเป็นโรคคนแก่ล่ะนะ ปวดเมื่อยเนาะ ตัวเจ็บออดออดแอดแอดนะคะ ได้นะ ก็ต้องระวัง เรื่องระบบทางเดินหายใจก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ทางเดินหายใจคือต้องระวังมากๆ พยายามหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะคะ ในสถานที่ที่มีผู้คนค่อนข้างมากนะ คุณมีความเสี่ยงสูงที่คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาด ก็ขอให้ระวังนิดนึง พยายามเลี่ยงนะคะ สถานที่ที่มีคนมาก ผู้คนแออัดนะคะ อาจจะส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะคะ ถ้าไม่ไปเราก็ไม่เป็น <laughs> อย่างนี้ละกัน ก็ไม่เสี่ยงนะคะ อืม โอเค เรามาดูไพ่คำแนะนำกันบ้างนะคะ คำแนะนำของชาวราศีกันในปีนี้นะ โอเค ปีนี้นะคะ ชาวราศีกันย์เนาะ เอ่อ ให้ระวังนิดนึงนะคะ การอย่างที่บอกแหละ มันเหมือนกับว่าเป็นปีที่คุณ ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องติดต่ออะไรหลายๆฝ่ายนะ อ่า ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ย ติดต่อหลายๆฝ่ายอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับตัวคุณมากๆนะ มันเหมือนเป็นปีที่คุณควรจะทำงานทำธุรกิจอะไรที่ทำคนเดียวอะ ทำคนเดียวอยู่คนเดียว คิดคนเดียว การทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทำร่วมกับคนอื่น มันเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะเป็นปัญหา แต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ คุณก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจนะ เข้าใจคนที่คุณร่วมงานด้วยทำงานด้วยนะคะ ปิดตาข้างนึงกับสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจอ่ะ มันก็ไปได้อยู่นะคะอืม แต่ถ้าอย่างที่บอกงานอะไรที่ทำคนเดียว งานด้านวิชาการ งานที่ทำคนเดียว งานที่ อ่า ไม่ต้องติดต่อผู้คนเยอะ ปังมากๆสำหรับปีนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูบทสรุปภาพรวมเนาะที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ไพ่บอกว่านะ จริงๆปีนี้นะคะ อ่าฮะ ทำอะไรเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะคะ ที่มาจากคนอื่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ตัวคุณเองอ่ะ เขาเรียกว่าต้องมีเกราะอ่ะ มีเกราะป้องกันนะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้คุณอึดอัดใจไม่สบายใจ แต่คุณอย่าไปอ่อนไหวกับสิ่งเหล่านี้ คุณต้องมั่นคง คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องมีเกราะสำหรับตัวเองเนาะ ที่ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามากระทบคุณ และทำให้คุณเป็นปัญหานะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกแหละ เป็นปีที่คุณเลี่ยงๆ อยู่ อยู่ <laughs> แบบเงียบๆ ไม่ต้องยุ่งกับใครมากนักนะ ก็จะดีกว่า ส่วนการทำบุญเสริมดวงให้เฮงให้ปังนะคะในปีนี้ การทำบุญของคุณเขาบอกให้คุณทำบุญเกี่ยวกับอสังหาล่ะนะ ทำอะไรที่เป็นแบบสถานที่หรือเป็นสิ่งที่ผู้คนมากๆได้มาใช้นะคะ ในสิ่งที่คุณร่วมทำที่คุณตั้งใจทำ เช่น คุณร่วมสร้างตึกสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดสร้างห้องน้ำอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่นะคะ เป็นสิ่งที่มันใหญ่ เป็นสิ่งที่มันใช้ได้มากๆ เป็นที่สาธารณะ หรือจะเป็นลักษณะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนได้นะคะ อย่างเช่นยานพาหนะนะ อ่า เขาเรียกว่า ยานพาหนะใดๆก็ได้อะ ที่ ที่สามารถที่จะเป็นสาธารณะ อย่างที่วัดเนาะ เขาก็จะมี รถที่ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายศพอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ไปร่วมทำบุญร่วมบริจาคได้นะคะ หรือรถพยาบาลอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ที่สามารถช่วยเหลือผู้คนหรือว่าสามารถใช้ได้นะคะ สำหรับผู้คนปริมาณมากๆอะไรเงี้ย ก็ยิ่งดีสำหรับคุณเนาะ ไปร่วมร่วมทำบุญร่วมบริจาคนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แนะนำ guideline ให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟัง มีอะไรก็ทัก Line มาคุยกันได้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย